ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม
จอมซนมนตรา
ลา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  พญายมราชให้มนตราทำความดี รู้แยกแยะชั่วดีจึงจะมีทางกลับสวรรค์ มนตรานางฟ้าจอมแก่น ทำทำทำความดี อยากชวนเด็กๆทุกคน ทำความดี มาทำความดีกันนะ รวมแรงแข่งขันรวมกันทำดีลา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 
ตอนขอลอกการบ้านหน่อยนะ ความเดิมตอนที่แล้ว
ใจแห่งความดี
อ๋อยิงมาสองมือเลยโอ้ยบัวตะลึงโดนก็เต็มหน้าเลยเอ้ย ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับท่านที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้ขอให้รู้นะครับผมต้องหนีแล้วครับไปก่อนแล้ว <laughs> เจ็บใจจริงๆขนาดแกล้งกินเครื่องเขียนจนหมดแล้วยังเอาชนะได้อีกเจ็บใจจริงๆคราวหน้าต้องหาแผนการแกล้งให้เจ็บแสบกว่านี้พวกนี้ <laughs> ไกลเปิดประตูมาไม่บอกเลยปูดเลยโอ้ยท่านพญามารครับช่วยแมลงปีศาจด้วยครับ
ณโรงเรียน
ดอนหอยหลอด ชื่อน่ากินณห้องเรียนป สาม แพ้ป หนึ่ง
เอาละจ้าเด็กๆทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในเช้าวันนี้นะจ๊ะ เราก็มาเช็คชื่อกันก่อนเลยนะ สุรี มาหรือเปล่าจ๊ะ มาค่ะ สมชาติ
มาครับ
เด็กชายหนึ่ง
มาครับ
เด็กชายสอง
มาครับ
น้อยนา
มาค่ะ
ขนมเหนียว
มาครับ
เข็ม
มาค่ะ
มนตรา
มาค่ะ
บุญ
มาครับ
บาป
มาครับ
เปียกปูน
มาครับ
เอาแล้วนะจ๊ะ ทุกคนน่ะส่งการบ้านเมื่อวานที่ทำมาด้วยนะจ๊ะ ครูจะได้ตรวจไงจ๊ะ และเราก็จะได้เรียนกันต่อในวันนี้นะ
ฮ่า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 ส่งการบ้านเถอะพวกเรา เอ๊ะทำไมวันนี้เข็มแปลกๆนะเจ้าคะแปลกไปเยอะ
นั่นนะสินะแปลกมากๆเลย เอ๊ะ เอ๊ะทำไมการบ้านของทุกคนเหมือนกันหมดอย่างนี้ล่ะ มีไม่เหมือนก็แค่ของในบุญในบาปแล้วก็มนตรา นอกนั้นนะเหมือนกันยังกระถ่ายเอกสารเลยนะเนี่ย
นี่ฉันว่านะทุกคนน่ะไม่ได้ทำการบ้านมาแน่ๆเลยแล้วก็มาลอกกันในห้องเมื่อเช้าเนี้ยชัวร์เลยในว่าไหมบุญ
สงสัยนะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเห็นนั่งจับกลุ่มกันอยู่นี่นะ
ทำไมเพื่อนๆถึงต้องลอกการบ้านด้วยล่ะเจ้าคะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยมนตราว่าไม่ยากนะ
เอาละนะ ใครเป็นต้นฉบับให้เพื่อนลอกกันบ้านบอกครูมาเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วเข้า
ผมเปล่า ผมทำเองยังไม่ได้เลยครับ
อืมมาเปล่าสักหน่อย
ผมก็เปล่าครับ
ถ้าถ้าผมลอกเขานะโอเค
เอาละในเมื่อไม่มีใครตอบครูจะนับหนึ่งถึงสามนะ ถ้ายังไม่มีใครตอบอีกครูจะทำโทษ ว่ายังไงล่ะ ยังเงียบกันอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ หนึ่งสองสาม
ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะบอกว่าเราเป็นต้นฉบับฝันไปเถอะครับ
โอ้
ดีละถ้าในเมื่อทุกคนไม่ตอบถ้างั้นเย็นนี้เลิกเรียนแล้วให้ทุกคนอยู่ช่วยกันทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยก่อนนะถึงจะกลับบ้านกันได้ ยกเว้นมนตราบุญบาปเลิกเรียนแล้วถึงจะกลับบ้านได้นะจ๊ะ คนอื่นนะต้องอยู่ทำความสะอาดห้องเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอ้ครับ
ณโรงอาหาร
เอ้ยจ๋อย
โอ้แย่เลยอ่ะ
จ๋อย
บ้านอยู่ไกลพระโขนงเลยนะเนี่ยไม่ได้กลับเลย
อยู่บางแค
เหรอ
เอ๊ะทำไมวันเนี้ยทุกคนดูแปลกๆไปนะเจ้าคะ
นั่นนะสิไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันเลยล่ะ อืม
ไม่มีอะไรหรอกมั้งสงสัยจะหงุดหงิดที่ถูกครูทำโทษให้ทำความสะอาดห้องหลังเลิกเรียนมากกว่านะ
อืมนั่นนะสิสงสัยจะจริงนะมนตรา
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นละมั้งเจ้าคะ
เฮ้ยกลับบ้านจ้า วันต่อมา
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
น้าบุญน้าบาปเจ้าคะ
ว่าไงเหรอมนตรา
น้าบุญว่าวันนี้พวกเพื่อนๆจะลอกการบ้านกันอีกหรือเปล่านะเจ้าคะน้าบุญ
คงไม่แล้วละมั้งน่าจะเข็ดอะนะเมื่อวานถูกทำโทษกันทั้งห้องเลยนี่นานะบาปว่าวันเนี้ยคงจะไม่กล้าลอกกันแล้วล่ะ
นั่นนะสิมนตราก็เมื่อวานนี่นะโดนทำโทษกันซะขนาดนั้นแล้วอะถ้าวันนี้ยังทำกันอีกก็แย่แล้วล่ะนะ
แล้วถ้าวันนี้ทำอีกน้าบาปว่าคุณครูจะทำยังไงกันเหรอคะ
นะบาปว่าก็คงจะต้องโดนทำโทษกันอีกกันแหละ แล้วก็คงหาต้นฉบับจนได้แหละวันเนี้ย
ณโรงเรียนดอนหอยหลอด ชื่อน่ากินน่ากิน
ขอลอกหน่อยดี
เฮ้ย
อุ้ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรอะฮะ
ฮะ
ทำไม่ถูก
อืม
นั่นพวกเขานั่งทำอะไรกันอยู่อ่ะเป็นกลุ่มเชียวหน้าห้องอ่ะดูสิ
ตรงนี้ใส่อะไรเหรอข้อนี้ตอบว่ายังไง
อืม อืมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับแปดเหรอ
นั่นนะสิอย่าบอกนะว่าเนี่ยลอกการบ้านกันนะ
เดี๋ยวมนตราเดินไปดูเองนะเจ้าคะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงให้เหมือนตรงตรงเหมือน
ตรงไหนเหรอ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะเจ้าคะทั้งหมด
โอ้ตรงที่เลยมันลอกยิกเลยอ่ะโอ้
เขียนลงไปเลยนะ
เลย
โอ้
ฮ่าก็ลอกการบ้านนะสิถามได้
เออ
อ้าวเดี๋ยวก็ถูกคุณครูทำโทษอีกแล้วเจ้าค่ะ ช่างปะไร
เจอ
อ้าว
ไม่เห็นจะกลัวเลยสบายมาก
เข็มทำอย่างนี้นะมันไม่ดีนะไม่ดีเลยอย่าทำนะ
นั่นนะสิ ทำไมเอาการบ้านมาให้เพื่อนลอกอย่างนี้ล่ะเมื่อวานคุณครูก็เพิ่งจะทำโทษไปไม่ใช่เหรอ
ก็เพื่อนเขาทำการบ้านไม่ทันเข็มให้เพื่อนลอกมันผิดตรงไหนอะผิดสิเจ้าคะก็ทำให้เพื่อนๆเคยตัวและไม่รู้จักทำกันเองขี้เกียจแย่ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ทำไมถึงได้พูดแบบนี้ล่ะเข็ม
เอาละนะจ๊ะเมื่อวานนี้น่ะครูก็ทำโทษเรื่องลอกการบ้านกันไปแล้วหวังว่าวันนี้คงจะไม่มีอีกนะจ๊ะนักเรียน เราก็มาเช็คชื่อกันนะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันต่อในวันนี้ สุรี
มาค่ะ
สมชาติ
มาครับ
เด็กชายหนึ่ง
มาครับ
เด็กชายสอง
มาครับ
น้อยหน่า มาค่ะ ขนมเหนียว
มาครับ
เข็ม
มาครับ
มนตรา
มาค่ะ
บุญ มาครับ บาป
มาครับ
เปียกปูนครับ เอาละนะจ๊ะทุกคนส่งการบ้านเมื่อวานที่ทำมาด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณคร
ครับสบายครับ
ู
<laughs> ส่งกันบ้าน
เราทำการบ้านแล้ว เอ๊ะ
ด่วนเลยครับ
เอ๊ะ การบ้านเด็กๆเออเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมการบ้านเหมือนกันอีกแล้วล่ะเนี่ย หน่อยแน่ยังไม่เข็ดกันอีกนะ ใครเป็นต้นฉบับบอกมานะถ้าวันนี้ไม่บอกครูจะทำโทษให้หนักกว่าเมื่อวานนี้อีกบอกมาเร็วเข้า
ครูครับผมเห็นเพื่อนๆมานั่งลอกการบ้านเข็มเมื่อเช้าเนี้ยครับ
อะไรนะเข็มน่ะเหรอ เข็มเป็นต้นฉบับให้เพื่อนลอกการบ้านอย่างนั้นเหรอทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะเข็มอย่างนี้คิดว่าทำดีแล้วเหรอบอกครูมาสิทำไมถึงได้ทำแบบนี้บอกสิบอกมา
ก็เพื่อนเขาไม่ได้ทำกันมาเข็มสงสารก็เลยให้ลอกผิดแล้วครับ
ทำแบบนี้นะผิดสิจ๊ะทำให้ขี้เกียจกันแล้วก็หวังที่จะมาลอกเพื่อนในตอนเช้า
ไม่ผิดตรงไหนเลยเพื่อนๆจะได้ฉลาดเหมือนเข็ม
ว่าแล้วยังจะมาเถียงกันอีกนะในเข็มใช้ไม่ได้เลย
มนตราว่ามันแปลกๆนะคะนะบุญ
นะก็ว่าอย่างนั้นละ
ให้เทวดาหนูดีช่วยดีกว่าเทวดาหนูดีเจ้าขา
แยะเวบมาแล้วขอรับบนตราเวบมีอะไรเหรอขอรับ อ๋อก็มีสิตอนนี้นะทุกคนน่ะกลายเป็นเด็กขี้เกียจไปหมดกันแล้วอ่ะ
คุณเทวดาหนูดีช่วยแปลงร่างเป็นแว่นตาวิเศษทีสิเจ้าค่ะ
ได้แล้วขอรับ โอมกระดุกกระดิกกระดุกกระดุยแปลงร่างเป็นแว่นตาพิเศษ
ลองดูเลยมนตราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เออเห็นไหมมนตรา
เดี๋ยวนะเจ้าคะ อาเอออ้าเจอแล้ว
เจออะไรกับมนตราบอกแล้วสิ
เจ้าแมลงปีศาจเจ้าค่ะนะบาปมันเป็นตัวการ
นั่นไง อืม
ตัวกระจิ๋วหลิว
นึกแล้วเชียว
เกาะอยู่ที่มือของเข็มทำยังไงดีแล้วเจ้าคะเนี่ย
เดี๋ยวขอเช็คกับท่านยมก่อนนะ
ตุ๊ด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 
ท่านยมครับท่านยมท่านยมได้ยินไหมครับ
อืมได้ยินแล้วมีอะไรเจ้าบุญว่ามาเลยข้ากำลังยุ่งนะ งานเยอะพักนี้เข้าอื้อเลย
ท่านยมครับตอนนี้เข็มถูกเจ้าแมลงปีศาจสิงอยู่ครับ
เอองั้นเอางี้นะ ไปดูที่ต้นเหตุซิว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็แก้มันตรงนั้นเลยก็แล้วกันเกาที่คัน
ครับท่านยม ขอบคุณมากเลยครับ
งั้นข้าไปก่อนนะพักนี้ต้องไปดูแลเขาทำถนนน่ะเชื่อมระหว่างขุมนรกที่หนึ่งกับขุมนรกที่สิบแปด
มนตราท่านยมบอกว่าให้ไปแก้ที่ต้นเหตุนะเกาที่คันนะ
ได้เจ้าค่ะมนตราจะรีบไปแก้ที่ต้นเหตุเจ้าค่ะ
ฝากด้วยนะเดี๋ยวทางเนี้ยน้าจะจัดการเอง
เทวดาหนูเดียวอยู่ไหนได้เวลาทำความดีกันแล้ว
มาแววมาแววอยู่นี่นะขอรับมีอะไรจะใช้ อ่างั้นเราไปกันเถอะเจ้าค่ะไปเลย
อะไรกันเนี่ยฮะ นอกจากจะลอกการบ้านกันแล้วยังจะลอกหน้าเข็มอีกเหรอเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเป็นลมดีกว่า
ฮ่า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 ก็ไหนๆจะลอกก็ลอกไปทั้งหมดเลยเข็มชอบฮ่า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  ฮีกบกบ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 คุณม้าชมพูนุชเจ้าขาจงออกมาณบัดนี้กดปุ่มแจ๊ก ฮีฮีกบกบฮีฮีพามนตราย้อนเวลาไปหาต้นเหตุหน่อยนะเจ้าค่ะ
มนตราได้ย้อนเวลากลับไปสองวันณโรงเรียนเมื่อสองวันก่อน
ฮี ฮี กับกับ ฮี
เงือเอ้ยเจอเหยื่อพอดีเลยช่างเหมาะเหม็นกันขนาดนี้เจ้าผู้โชคร้ายเอ๋ยมารับกรรมซะดีๆเถอะนะจึ๊ก
โอ้ยอะไรกัดเนี่ยเจ็บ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 
งับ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 
ทำการบ้านกันไม่ได้ใช่ไหม นี่เอาไปลอก
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยใจ
เลยเอา
ใช่เหรอ
ใจชอบ
เข็มจะทำมาให้ลอกทุกวันเลยแล้วต่อไปนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำการบ้านแล้วเข็มจะให้ลอกทุกอย่างเลยดีไหมล่ะ
ให้เพื่อนลอกการบ้าน
นั่นไงเจอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าแมลงปีศาจ
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอโอ้ยคราวนี้มาเป็นขยงเลยรีบเพ่นก่อนดีกว่าก่อนนี้เราจะแบนตะตะตะไปแล้วครับ
หน่อยแน่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าแมลงปีศาจตบด้วยอีกแล้ว
หน่อย เจ้าพวกนี้เป็นพระเอกซะเปล่าไม่มีสปิริตเลยเล่นสามสี่ลุมหนึ่งอย่างฉันได้ยังไงฮะมีความเมตตามั้งเปล่าเออมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เฮ้ย
ฮะล้อมไว้
มั้งเปล่าจะลุม
ต้องโดน
ล้อมไว้
กินโต้ฉันเหรอฉันเป็นแมลงปีศาจตัวเล็กๆเท่านั้นเองนะจะมาลุมอะไรกันหนักหนา
แบบนี้ต้องโดน ตัวเล็กแต่ฤทธิ์เยอะ
เฮ้ย นี่ยังไงก็ปล่อยฉันไปเถอะหน้านะฉันวิงวอนขนาดนี้แล้วอย่ารุมนะถ้าแน่จริงก็เดี่ยวเดียวตัวตัวเนี่ยเอาป่าเอาป่า
ไม่มีทาง ฉันไม่สนหรอก
อะไรนะโอ้นี่แกเป็นพระเอกสมัยไหนเนี่ยเล่นลุมผู้ร้าย
เอาเลย
ไอ้
ช่วยด้วยครับท่านผู้ชมมันโดนโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง
สมัยนี้นะเอาลุยเลยครับ นี่นะ นี่นะ
โดนม้าดิกระโหลกแก้วหน้าม้าอัดอีกทีหนึ่งเปรี้ยง
เอาเลยเอาเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยกลับไปหาน้าบุญน้าบาปกันดีกว่านะ
ฝากไว้ก่อนเถอะเด้อ
รีบกลับมาเอานะ
เมื่อขัดขวางเจ้าแมลงปีศาจได้แล้วมนตรากับพรรคพวกก็กลับมาสู่ในเวลา
ได้เวลากลับเข้าเครื่องแล้วล่ะค่ะคุณชมพูนุช <laughs> เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะนะบุญนะบาป
อืม
เอาเลยนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้น่ะเอาการบ้านมาส่งครูกันด้วยนะจ๊ะ หวังว่าคงจะทำกันทุกคนนะ
ทำครับ
ค่ะ
ครับ
ทำครับ
ทำแล้วค่ะ
เอ๊ะทำไมข้อนี้เป็นแบบนี้นะ นี่ทำไมทุกคนน่ะยังไม่ส่งการบ้านกันล่ะจ๊ะ แล้วบางคนก็ทำไม่เสร็จ เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไหนลองบอกครูซิ หรือว่าการบ้านนั่นน่ะมันยากเกินไป กล้าบอกครูหน่อยสิจ๊ะ
ก็มันยากจริงๆนะคะแต่น้อยหนาไม่อยากลอกใครค่ะ
ดีมากจ้าน้อยหนาที่ยอมรับผิด ทำไม่ได้ก็รอถามดีกว่าที่จะลอกการบ้านมาส่ง แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะจ๊ะ ต้องตั้งใจเรียนให้ดีๆ แล้วก็ทำการบ้านเอง เอามาส่งครูนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ครับคุณคร
ค่ะเข้าใจครับ
ู